大丈夫。死んだらもう痛くないから。
เพื่อนๆกำลังมีความคิดจะทำทีม DOT กันอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้ผมขอนำเสนอผู้นำทีม DOT ตัวละคร SSR ธาตุมืด หรือที่มีชื่อว่า Shadow Sania ตัวนี้ครับ สกิลติดตัว Wither เมื่อไหร่ก็ตามที่ซาเนียโจมตี จะมีโอกาสมอบ DOT เพิ่มเติมให้กับเป้าหมาย สกิล1ซาเนียจะทำการโจมตีไปยังศัตรู 1 ตัว มีโอกาสที่จะมอบ DOT ให้กับเป้าหมายเป็นเวลา 2 turn สกิล2ซาเนียจะทำการโจมตีไปยังศัตรูทั้งหมด และถ้าหากว่าศัตรูมี DOT อยู่ก่อนแล้ว DOT ทุกอันจะเพิ่มระยะเวลาขึ้นอีก 1 turn สกิล3ซาเนียจะทำการโจมตีไปยังศัตรูทั้งหมด และถ้าหากว่าศัตรูมี DOT อยู่บนหัว DOT ทั้งหมดจะถูกระเบิดขึ้นมาในคราวเดียว สกิลที่เราจะอัพให้กับน้องซาเนียเป็นลำดับแรกนั่นก็คือสกิล1โดยที่เลเวล3เนี่ยจะเพิ่มโอกาสมอบ DOT ผ่าน passive นะครับ เพิ่มขึ้นจาก 70 มาเป็น 100 ตรงนี้สำคัญมาก อีกหนึ่งเลเวลที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเลเวล5มันจะช่วยเพิ่มระยะเวลาของ passive นะครับ DOT ที่ได้จาก passive ตอนแรกเนี่ยจะมอบ DOT เป็นเวลา 1 turn จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 turn นะครับ ดังนั้นสกิล1ของน้องซาเนียมืดควรอัพเป็นลำดับแรกเลยครับ สกิลที่เราจะอัพเป็นอันดับที่ 2 กับอันดับที่ 3 เนี่ยไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ อันดับ 2 เนี่ยเราจะอัพไปที่สกิล2นะครับ โดยอัพไปที่เลเวล5จะลดระยะเวลาลง 1 turn สกิลนี้ก็จะทำให้ซาเนียสามารถแปะ DOT ได้มากขึ้น สกิลสุดท้ายที่เราจะอัพก็คือสกิล3สาเหตุที่เราให้ความสำคัญกับสกิลนี้น้อยที่สุดนั่นก็เพราะว่าซาเนียมืดเนี่ยต้องการระเบิด DOT แค่ครั้งเดียว แล้วก็ทำให้ศัตรูตายไปเลย ดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องระเบิดบ่อย สกิลที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือถ้าใครคิดจะใช้งานอันดับแรกสกิล1ควรจะต้องเต็มเลเวล5สกิล2กับสกิล3ไม่จำเป็นจะต้องอัพก็ได้นะครับ ค่าสถานะที่สำคัญที่สุดสำหรับน้องซาเนียมืดนะครับนั่นก็คือค่าแม่นยำ โดยให้พยายามทำค่าแม่นยำตรงนี้ ผมแนะนำว่าให้สัก 150 ขึ้นไปนะครับ นั่นก็เพราะว่ายิ่งซาเนียมืดมีความแม่นยำมากเท่าไหร่ น้องก็ยิ่งแปะ DOT ได้ติดได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันดับรองลงมานั่นก็คือค่า speed นะครับ ตรงนี้ขึ้นกับดีไซน์เลย ไม่จำเป็นจะต้องเยอะมากก็ได้ แต่อย่างน้อยก็ต้องไม่ช้ามากเกินไป นั่นก็เพราะว่าการวน turn เข้ามาบ่อยๆ ก็ทำให้น้องสามารถแปะ DOT ได้บ่อยๆ นั่นเอง อันดับ 3 ที่เราจะให้ความสำคัญนั่นก็คือค่า HP หรือไม่ก็เป็นค่า Defense ตรงนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าถ้าน้องยืนได้นานขึ้น น้องก็มีโอกาสแปะ DOT ได้มากขึ้นนั่นเอง เซตโมดูลที่เราจะใส่ให้กับน้องซาเนียมืดนะครับ อันดับแรกก็คือเราควรใส่เซต speed นะครับ ตรงนี้เอาให้ 12 ไปเลย นั่นก็เพราะว่าจะได้เพิ่มค่า speed ให้ได้มากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่ซาเนียมี speed เยอะ น้องก็จะวนกลับมาแปะ DoT ได้มากนั่นเอง อันดับรองลงมาก็คือจะเป็นเซตที่บวกเลือดก็ได้ หรือเป็นเซตที่บวก defense ก็ได้ อันนี้ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ พยายามทำให้น้องยืนไหว จนถึงขั้นระเบิด DoT ขั้นสุดท้าย แล้วก็ทำให้ศัตรูตายตรงนั้นก็พอ ค่า option หลักที่เราจะให้ความสำคัญนั่นก็คือค่าความแม่นยำนะครับ พยายามใส่ขั้นต่ำนะครับ 2 ช่องเพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยถึง 150%ถ้าตรงเนี้ยไม่ถึง 150%เพื่อนๆจะใส่เป็นแม่นยำ3ช่องก็ได้นะครับ หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆทำได้แล้ว แล้วเพื่อนๆคิดว่าโอเค ประมาณนี้โอเคแล้ว เพื่อนๆก็สามารถใส่เป็นแม่นยำ2ช่อง แล้วช่องสุดท้ายเนี่ยจะใส่เป็นโบนัส HP ก็ได้ หรือโบนัส Def ก็ได้ เพื่อให้น้องยืนได้นานขึ้นนั่นเอง shell สำหรับน้องซาเนียมืด อันดับแรกผมขอแนะนำเป็น shell ทองเลยนะครับ นั่นคือ shell ทองตัวนี้ สาเหตุที่ผมแนะนำเป็น shell ทองเลย นั่นก็เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยน้องซาเนียมืดไม่ได้เป็นตัวที่มีความโดดเด่นขนาดนั้น คอนเทนต์ที่น้องจะเอามาลงจริงเนี่ยมันจะเป็นช่วงท้ายเกม ดังนั้นเพื่อนๆจะเริ่มหาเป็น shell ทองได้แล้ว ตัวแรกที่จะใส่ก็คือจะเริ่มจากน้องฉลามตัวนี้นะครับ อันดับต่อมาก็คือกิกะไบต์ตัวนี้จะช่วยให้เพื่อนๆวนเข้า turn ได้เร็วขึ้น อันดับต่อมาที่ช่วยให้เพื่อนๆวนเข้า turn ได้เร็วขึ้นเหมือนกันนั่นคือน้องจากโกาดตัวนี้นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะได้ถึกๆหน่อย ผมก็ขอแนะนำเป็นน้องอดิซานตัวนี้ครับ Passive Shell ช่องแรกผมแนะนำเป็น HP เปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็เป็น Defense เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ อันไหนก็ได้นะครับ ช่วยให้น้องยืนได้นานขึ้น ช่องที่ 2สำคัญที่สุดนั่นก็คือค่า speed ตรงนี้นะครับ รองลงมานั่นคือ ค่าแม่นยำอันนี้ ช่องที่ 3 ผมแนะนำเป็น Grace ตรงนี้จะช่วยเพิ่มค่าความแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าหากเพื่อนๆ หาอันนี้ไม่ได้รองลงมาผมก็ให้เป็น Insight อันนี้นะครับ ช่วยเพิ่มค่าความแม่นยำเริ่มต้น 60% แล้วก็ค่อยๆ ลดลงในแต่ละ turn สำหรับการลง dungeon นะครับ ที่แรกที่น้องเอาไปลงได้นั่นก็คือ ดันหุ่นนะครับ ชั้น Inferno เนี่ยครับ ใช้ทีมซาเนียมืด อันดับต่อมาที่น้องสามารถเอาไปลงได้นะครับนั่นก็คือนิโคนาน่านะครับ ชั้น Inferno เนี่ยฮะทีมซาเนียมืด อันดับต่อมาที่สามารถเอาน้องซาเนียมืดไปลงได้นะครับนั่นคือ Shadow Flame โฮหยาน ชั้น Inferno ตรงนี้นะครับ เห็นไหมซาเนียมืด จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าน้องชาโดว์ซาเนียหรือซาเนียมืด ถ้าหากใครมีตัวเนี้ยปั้นเถอะครับ น้องเป็นตัวที่เก่งมาก น้องเป็นตัวที่สามารถเอาไปลงด่านชั้น Inferno เนี่ยได้เร็วมาก การปั้นทีม DOT เนี่ยใช้ทรัพยากรน้อยสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นทีมที่สามารถเอาไปลงชั้น Inferno เนี่ยได้เร็วที่สุดแล้ว ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของการเล่นทีม DOT เนี่ยนั่นก็คือการต้องกดมือ เพราะว่าเราต้องค่อยๆ กดปล่อย skill 1 skill 1 skill 1ไปเรื่อยๆ แปะ DOT ให้ได้มากพอ แล้วกด skill 3ปุ้ม ทีเดียวระเบิด DOT ทั้งหมด แล้วก็บอสตายไปเลยนะครับ โอเคสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย